ครับคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างบ้านนอกนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับสำหรับเจ้า รถไถนะครับจอห์นเดียร์คันนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมได้ แนะนำวิธีการเดินสายวิธีการวางสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพามาชมหลังจากที่เรา เก็บงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วรูปแบบหน้าตามันจะออกมาแบบไหนนะครับเหมือนที่ผมได้เขียนให้ดูไหมนะครับนี่นะครับก็หุ้มกระดูกงูเข้าไปแล้ว มานี่นะครับ มาตามนี้เลยนะครับเก็บสายสายหลอดไฟชาร์จก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ หรือจะสามารถดึงไปที่หน้าปัด ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมดึงเอาไว้แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะ อ้อมมาหุ้มกระดูกงูให้เรียบร้อยนะครับ สายตัวนี้เปลือยไว้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปติดตั้งไฟหน้าเองนะครับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับ เข้ากระดูกงูแล้วก็ จ่อรอไว้นะครับส่วน เจ้าเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่องอยู่นี่นะครับเราก็เดินมา เดินมานะครับจากข้างบนนะครับ ลอดมาปึ๊บนะครับ เส้นหนึ่งมานี่ ลงมานี่นะครับลงไปข้างล่างเก็บสายให้เรียบร้อย รัด cable tie ให้เรียบร้อย วิ่งลงมา รัดนี่จุดหนึ่งมาหาแรงดันน้ำมันเครื่อง ส่วนอีกเส้นหนึ่ง เกจความร้อนนะครับ วิ่งออกมาจากนี่ปื๊ดเข้ามานี่ เก็บสายมาตามแป๊บหัวฉีดเลยแล้วก็จ่อรอไว้จ่อรอไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์เกจความร้อนนั้นใช้ไม่ได้นะครับที่เหลือเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้าไปติดตั้งเอาเองนะครับ ส่วนด้านในเราก็ต่อจ่อหน้าปัดไว้นะครับ ด้านหลัง จะพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เดินจากนี่ มา ปึ๊บ มาจุดนี้เป็นทางแยก แยกเพื่อที่จะมาข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงด้านข้างมันมี กิ๊บล็อกสายให้เราอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเราก็ต้องใช้ cable tie รัดหรือว่าเจาะรูนิดๆหน่อยๆที่ cable tie แหย่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ลอดลงไปด้านล่าง ด้านล่างมาตามนี้เลย มาตามนี้เลยลอดยังไงก็ได้ไม่ให้มันเกะกะเผื่อเข้าไปไถนะ ขึ้นมาครับขึ้นมาหรือคุณจะอ้อมช่วงนี้ก็ได้ แล้วแต่คุณแต่ว่าผมว่ามันไม่สวยงามผมเลยขึ้นมาทางนี้แล้วอ้อมด้านหลังแทน อ้อมไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะรอจ้ำ กับของอีกฝั่งหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องท้ายนะครับ ฝั่งนี้ที่เราจดกันเมื่อวานมันจะเดินมาทั้งหมดสามเส้นนะครับ เลี้ยวเลี้ยวขวาหนึ่งนะครับ ไฟหรี่ท้ายหนึ่งแล้วก็ไฟส่องนู่นอีกหนึ่งนะครับส่องท้ายอีกหนึ่งเช่นกันเลยมันมีที่ให้เราเก็บสายอยู่แล้ว เราก็เดินมา ปึ๊บ ลงมานี่ เช่นกันนะครับ พาดเข้ามาแล้วก็เก็บ เก็บด้านล่าง เก็บด้านล่างแบบนี้นะครับเห็นไหม เก็บด้านล่างแบบนี้ปึ๊บลอดมาปึ๊บขึ้นมาข้างบน แล้ว มาทำเป็นปลั๊กไว้นะครับผมทำเป็นปลั๊กนะพี่เห็นนะ ฝั่งนู้นก็มามาบรรจบกันแล้วทำเป็นหนึ่งปลั๊กแล้วผมก็รัด cable tie สามารถถอดปลั๊ก ออกได้เวลาที่เขาจะตัดท่อนกลางทำโครงทำคาร์ดอะไรเงี้ยนะเขาจะได้ไม่ต้องตัดสายไฟเรานะครับถอดปลั๊กตรงนี้ออกตัดท่อนได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสวิตช์กุญแจ ที่เราวางไว้เมื่อเราเปิดกุญแจปุ๊บไฟติดทันที ทุกอย่างผ่านกุญแจนะครับแล้วก็ฟิว ฟิวอยู่ข้างในนี้ ถ้าไม่ใช้แผงฟิวเดิมก็ใส่เป็นซองฟิวก็ได้นะครับ ส่วนไฟไฟเลี้ยวก็เหมือนเดิม ใช้ตัวเดิมใช้ได้เราก็ใช้ตัวเดิม อ่าไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย โอเค ไฟหรี่อ่านะครับ ทุกอย่างผ่านกุญแจเมื่อเราปิดกุญแจทุกอย่างดับหมดครับอ่าเมื่อเราปิดกุญแจ เมื่อเราเปิดกุญแจ มันมานะครับเมื่อเราปิดปุ๊บทุกอย่างดับหมดผ่านฟิวและผ่านกุญแจนะครับที่สำคัญอย่าลืมผ่านฟิวนะครับ นี่ก็ จะเป็นการเดิน ตามงบประมาณนะครับอันนี้ การเดินสายไฟลักษณะนี้ที่ผมเดินปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ได้เดินตามสเปคของช่างนะครับต้องบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนช่างก่อนนะครับไม่ได้เดินตามสเปคของช่างซึ่งเรา ไม่สามารถเดินตามสเปคของเราได้ โดยที่แบบครูบาอาจารย์สอนมาหรือที่เราเคยร่ำเรียนมานะครับเพราะว่าลูกค้าเขาจะสู้ งบประมาณ ไม่ไหวนะครับพี่ๆลูกค้าเขาจะสู้งบประมาณไม่ไหวเพราะว่า รถเขาทำขายอะนะเขาก็จะพยายาม ทำไงก็ได้ให้ save ค่าใช้จ่ายที่สุดนะครับส่วนเราเป็นช่าง เราก็ ก็ต้องปรับตัวนะครับปรับตัว ตามงบลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเอาตามสเปคเราทุกสิ่งทุกอย่างเขาสู้ไม่ไหวนะครับถ้ารถเราเองเราเดินตามสเปค เราเลยนะครับ ราคาที่ลดหย่อนลงมาคุณมันคุณภาพมันก็จะลดหย่อนลงมาเช่นกันนะครับอย่างเช่นคุณภาพของสายไฟ คุณภาพของรีเลย์นะครับ คุณภาพของปลั๊กข้อต่อต่างๆ กระดูกงู หรือท่อกันความร้อนนะครับถ้าราคา ถ้าราคา สูงขึ้นมา อ่ะก็จะมีท่อกันความร้อนหนึ่งชั้น กระดูกงูหนึ่งชั้นอะไรพวกนี้นะครับถ้าราคาต่ำลงไปกว่านี้อีก ก็ไม่ต้องมีกระดูกงูแล้วนะครับพันผ้าเทปอย่างเดียวถ้าต่ำลงไปกว่านี้อีกก็มีแต่สายไฟไปเปื่อยแล้วครับผมไม่มีอะไรนะครับ ก็ เดินตาม เดินตามงบประมาณของลูกค้านะครับ ถ้าหมายความว่าถ้าเดินตามสเปคเราจริงๆ ถ้าเดินตามสเปคเราจริงๆนะครับ ทุกตัวจะต้องเป็นปลั๊กข้อต่ออย่างชุดเนี้ยถอดตัด ปลั๊กไฟหน้าก็จะต้องมีมาเสียบปลั๊กนี้หนึ่งจุดนะครับ ถ้าตามสเปคเราจริงๆนะ ขึ้นมานี่ ก็จะเป็นปลั๊กอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ลงมานี่เพื่อที่จะเชื่อมตัดท่อนระหว่างท่อนนี้นะครับ ช่วงหน้าก็จะต้องเป็นปลั๊กช่วงนี้อีกหนึ่งจุด นะครับ รายละเอียดต่างๆ มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ คือคุณสามารถถอดจะตัดครึ่งนี้ก็ถอดปลั๊กปุ๊บตัดออกไปได้เลย จะถอดครึ่งนี้คุณก็ตัดถอดปลั๊กปุ๊บก็ตัดออกไปได้เลยนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นปลั๊กเป็นข้อต่อต่างๆ แล้วก็คุณภาพของสายไฟที่เราจะใช้ ก็จะไม่ใช้สายแบบนี้จะใช้สายเมนเต็มนะครับ ที่มันมีราคาแพงกว่านี้ไส้ในมันจะเยอะกว่านี้นะครับ ก็ตามงบเลยนะครับ นี่ก็มาให้ชมผลงานคร่าวๆตามงบตามสเปคนะครับ สเปคนี้ที่ผมทำอยู่ก็ราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างสายแบตเตอรี่อะไรอุปกรณ์ของผมหมดนะครับ มาแต่รถเปลือยๆกับพวกไฟพวกนี้นะครับ บางหลอดก็ใช้ไม่ได้ผมก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับผม แล้วก็พวกสวิตช์กุญแจ สวิตช์เปิดไฟนงไฟหน้าดีเลย์ไฟเลี้ยวอะไรของผมหมดนะครับ อยู่ในงบประมาณไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับสำหรับเจ้าจอห์นเดียร์คันนี้นะครับ ก็รวมถึงสายแบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่นู่นนี่นั่นก็ประมาณจบอยู่ประมาณ จบอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับถามว่าทำไมแพงถ้าบางคันเดินถูกกว่านี้ไหมเดินถูกกว่านี้ได้ครับ พวกกงพวกฟอร์ดคุณจะเอาดีเลย์ไหมล่ะถ้าคุณไม่เอาดีเลย์มันก็ถูกไปกว่านี้นะครับ คุณจะเอากระดูกงูไหมล่ะ คุณไม่เอากระดูกงูมันก็ถูกลงไปอีกนะครับ คุณจะเอาท่อหดไหมหรือคุณจะให้บัตรกีไหมหรือว่าพันผ้าเทปเฉยๆแบบไม่ต้องบัตรกีก็ได้ มันก็ถูกลงไปอีกนะครับผม ก็จัดให้ได้หมดนะครับ วันนี้ก็พามาให้เห็นภาพว่าหลังจากที่เสร็จแล้วมันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมวายสายเปลือยๆไว้แล้วก็เขียน guideline ไว้ให้พี่ๆได้ชมนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะก่อนนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับรถไถเกี่ยวกับการวายสายไฟนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ